ตอนนี้โอ๊ยแป๊บนึงหนูขอเช็ดแหวนก่อน ใช่ พอดีค่ะ
เขาเขาวัดเขาวัด
อีกเอาอีกโชว์อีกเยอะ
เอาแค่ขา
เราถามกันว่ารู้สึกแปลกไหมรู้สึกแบบเปลี่ยนไหมเพราะว่าคบกันมานานมากๆสิบสองปีใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่า ก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะรู้สึกว่าแบบมั่นคงขึ้นรู้สึกว่าแบบรักมากขึ้น ช่วงไหนอะคะ
ช่วงโอ้ยช่วงก่อนช่วงเดินทางก่อนก็ได้เป็นไงบรรยากาศตอนเดินทางไปอิตาลี
ก็ดีค่ะจริงๆเป็นทริปที่แบบ plan กันนาน มากๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะก็ไปนานพอสมควรค่ะสวย
ทริปนี้เป็นคนใครเป็นคนกำหนดว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงวางแผนอะไรเงี้ย
เอ่อ ทำ plan ด้วยกันค่ะแล้วก็แล้วก็มีเอเจนซี่แบบว่าช่วยทำทัวร์ให้
แล้วว่าแต่แผนมีเองมั้งไหม
ย่าเหรอคะเอ๊ะเอ๊ะว่าจะขอ
เออเออเออ
เอ่อ ตอนที่ plan อะไม่ค่ะ แต่ว่าเราก็เราก็ยังเตรียมตัวนะ
แล้วเราไปเอ๊ะตอนไหนที่รู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะใช่แหละทริปนี้
คือตอนตอนแรกหนูไปสวีเดนก่อนค่ะไปงานแต่งเพื่อนก็ชิลมากๆแต่เมื่อเมื่อแบบเหยียบเท้าเข้าไปสู่อิตาลีอะค่ะพี่แบร์เริ่มลกแล้ว
เริ่มลก
เริ่มแบบ
เริ่มมีอาการ
ยัดเตรียมไปกี่ชุดคะ
หนูหนูเตรียมเตรียมเตรียมชุดไปตามวันเลยใช่ค่ะ
ทำกันบ้านได้เป็นอย่างดี
ทำการบ้านไว้เป็นอย่างดีใช่
เดี๋ยวกลับไปเรื่องที่แบร์มีอาการยังไงที่เริ่มลกแล้วอย่างเงี้ย
เอ่อ เขาก็เขาก็เหมือนแบบอยู่ไม่ติดค่ะแบบแบบขยับเยอะใช่ค่ะแล้วก็แบบเช็คมือถือตลอด
เริ่มมีอาการลุกลี้ลุกลน
แสดงว่าก็จับโมได้
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่แค่แค่รู้สึกว่าเขาดูตื่นเต้นเฉยๆแต่ว่าเขาอาจจะตื่นเต้นเพราะว่าวิวมันสวยก็ได้
ตอนนั้นย่าเริ่มเตรียมตัวยังคะพอเขาเริ่มขยุบ
อุ้ยหนูหนูเตรียมตัวตั้งนานแล้ว
เตรียมไว้เลยตลอดทริปเลยเหรอ
หนูเตรียมตัว หนูคิดไว้เยอะมากหนูให้หนูให้พี่แอลมาเตรียมชุดที่บ้านแล้วเราก็ซ้อมกันด้วยว่าชุดไหนแบบที่แบบแบบ ถ่ายรูปสวยสุดด้วยใช่ค่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าว่าจะเป็นทริปนี้เลยค่ะแต่ว่าก็ ก็สวยไว้ก่อนก็ดีค่ะ
แสดงว่าเป็นไปตามที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าหลังจากนี้ไปเราต้องสวยทุกวันชุดต้องเตรียม
ใช่ค่ะ ใช่ตามตามที่สัมภาษณ์เลยก็คือเตรียมชุดเผื่อไว้ก่อนเฉยๆเลย
ซึ่ง
ที่ซ้อมมานอกจากชุดแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ไม่
moment แบบว่าความดีใจคิดไหมคะว่ามันจะแบบประมาณไหนระดับไหน
หมายความว่าอะไรนะคะ
หมายถึงว่าต้องเตรียมว่าถ้าเขาจะคุกเข่าขอแต่งงานเราต้องทำสีหน้ายังไงเราต้องตอบยังไงหรือมุมไหนเราสวย
เอ่อการซ้อมอะค่ะ
ไม่ได้เตรียมขนาดนั้น
เตรียมแค่ชุดเนาะ
ค่ะแค่แค่ชุด
อ่ะแล้วพอ
แล้วบริหารนิ้วรอไหมคะบริหารนิ้วไว้รอไหม
เพราะเพราะ
จริงๆอ่ะหนูว่าทำเล็บไปแล้วด้วย
แล้วแล้วว่า
แต่เล็บหลุด
เอา
เพราะว่าลงน้ำว่ายน้ำเยอะเล็บหลุด
แล้วหลุดแล้วมาถึงวินาทีนั้นจริงๆจังหวะนั้นจริงๆ
คือ <laughs> ตอนนี้โอ๊ยแป๊บนึงหนูขอเช็ดแหวนก่อน
อ่ะ
คือจริงๆอ่ะวันวันนั้นนะคะเป็นวันที่แบบพี่แบร์แบบแบบโป๊ะมากๆมากๆเพราะว่าทั้งวันเราชิลกันมากค่ะแบบนั่งรถขับรถ blah blah แล้วเขาไม่เร่งหนูเลย
อืม
แต่ตอนที่ไปถึงสถานที่ที่ เดี๋ยวหนูค้างให้หนูขอเล่าให้ฟังก่อน
โอเคโอเค
คือเขาเขาเลือกที่ไว้แล้วว่าแบบต้องเป็นที่นี่เป็นเอ่อเป็นเหมือนอ่างอาบน้ำของราชินีค่ะที่อยากให้ไปมากๆ ก็เลยตอนที่ไปถึงปุ๊บก็ชิลมากๆชิลมากว่ายน้ำเสร็จขึ้นไปกะว่าจะแบบแผ่ตัวให้แห้ง หันปูผ้าปุ๊บนอนปั๊บหันไปอีกทีเอ้าพี่แบร์เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดแบบใส่แบบใส่ silk ใส่ทุกอย่าง and I was like โอ้เร็วจัง and he was like get changed get changed เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ and I was like ไม่ได้ I ตัวเปียกมากเลย I you ต้องรอให้ I แห้งก่อนเขาก็บอกไม่ได้ เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ย่าก็เริ่มแบบทำไงดีอะ He was like อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดู sunset หนูก็เลยแบบเอานาฬิกามาดู อันนี้มันหกโมงนะ sunset ตั้งสองทุ่มพี่แบร์ก็เริ่มหน้าแดงเขาก็แบบทำไงดีทำไงดีเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปจองที่ หนูก็เลยเงยหน้าไปดู ไม่มีมนุษย์สักหนึ่งคน ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนชุด ก็เลยขึ้นไปที่ที่เขาบอกว่าแบบเตรียมไว้แล้วว่าตรงนี้คือที่ที่สวยสุด หนูก็เริ่มแบบหัวใจเต้นแรงแบบ oh my god is he gonna ask me <laughs> แต่สักพักหนึ่ง เห็นเพื่อนร่วมทริป ที่ตอนแรกไม่รู้ว่าเขาจะมาเห็นแบบประมาณ สิบเจ็ด คนแบบว่าย่องอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งผ่านวิ่งผ่านกำแพงค่ะ ก็ก็หันไปบอกพี่แบร์ว่าอุ้ยคนมาเต็มเลย
แต่ตอนนั้นในใจคือรู้แล้วเนาะ
รู้แล้วค่ะ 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 ก็เลยก็เลยตอนที่ตอนที่เขาจะขออ่ะก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นมาก เพราะว่ารู้แล้วว่าเขากำลังจะขอใช่ค่ะ
เตรียมใจได้แล้ว
เขาขอเขาพูดว่าอะไรบ้างอะคะ
ตอน ตอนที่วินาทีเขาคุกเข่าอ่ะ
อุ้ยอันนี้หนูให้พี่แบร์บอกได้ไหมอ่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาน่าจะอธิบายได้ดีกว่า เพราะว่าเขาเขาตื่นเต้นมากๆ
หล่น
เขาลนแล้วก็ย่าต้องถามเขาประมาณสองสามรอบว่าแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ
นาทีนั้นเราหูดับเลยไหมครับพี่ย่า
อ่ะที่ที่ที่เราเข้าใจอยู่
โอ้โหไม่ดับตั้งใจฟังค่ะ ตั้งใจฟังค่ะ
คร่าวคร่าวคร่าวๆประมาณไหนที่เขาบอกตอนนั้นวินาทีนั้น
เราก็เลยเราเราก็เลยตอบไปว่า
มีคำว่าแทรกซึมค่ะ
อ่า
แทรกซึม
แทรกซึม
มีคำว่าแทรกซ้อน
ใช่
แทรกซ้อน
ที่เหลือไปถามพี่แบร์ได้ค่ะ
แล้วพี่ย่าตอบยังไง
เรา
ก็ เอาจริงๆอะนะตอนนั้นอะหนูจำไม่ได้ด้วยว่าหนูตอบตกลงหรือเปล่าหนูแค่รู้ว่าหนูกรี๊ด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 
แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงน้องญาญ่าคือแบบว่าฟินมาก
Yeah, I was so happy.
มันได้มันได้ฝันที่เราคิดไว้ไหมว่าเออจะต้อง moment นี้แหละ
คือ
ไม่รู้มันมันทุกอย่างมันแบบมันมันยิ่งกว่าที่คิดไว้ค่ะ
คือคือถึงจะรู้อยู่แล้วแต่วินาทีที่พี่แบร์เขาคุกเข่าลงไป
Yeah! ตื่นเต้นมากเลยดูเลยค่ะว่าแบบ Yeah ตื่นเต้นค่ะ
อ่ะแล้วตอน
ตื่นเต้นค่ะ
เออแล้วตอนสวมแหวน
ตอนที่สวมแหวนสาบานเลยว่าหนูไม่ได้มองแหวนด้วยซ้ำค่ะ
มองอะไรลูก
ไม่รู้อ่ะใช่เหมือนเหมือนจะมองพี่แบร์แล้วก็เลย อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นิ่งไม่
ใช่ พอดีค่ะ
เอาอีกเอาอีกโชว์อีกเยอะ
เอาแค่ขามา
ไม่แสดงแสดงว่าพี่แบร์เขาก็รู้ไซส์เราแล้ว
รู้ค่ะรู้ค่ะรู้ค่ะ จริง
พี่พี่ยาดูความหมายของแหวนไหมที่เขา
ๆคือ จริง ๆ เหมือนพี่แบร์เท่าที่เท่าที่พี่แบร์เล่าให้ฟังค่ะเขาซื้อเพชรนี้มานานแล้วหลายปีแล้วเขายังแค่แบบหาแบบ moment ที่ขอยังไม่แบบยังไม่แบบถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเห็นเห็นกระรัดเห็นกระรัดแล้วหนูแบบยังไงลูกจังหวะแรก
ทุกคนเขียนว่า สิบสอง ใช่ไหมคะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ สิบสอง นะคะ สิบสอง คือเท่าลูกตาหนูเลยนะ
อันนี้กระดาษ
อันนี้ ห้าจุดห้า ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆแล้ว หนูเป็นมนุษย์นิ้วสั้นค่ะ เลยแบบมันเลยดูเต็มมาก แต่ว่าจริง ๆ ห้าจุดห้าก็ก็ใหญ่มาก
จังจังหวะแรกที่เห็น ห้าจุดห้า ค่ะ มันกระแทกตาใช่ไหม <laughs> มันใหญ่มากลูก
ต้องให้พี่แบร์อธิบายด้วยค่ะว่าเพชรอันนี้มันแบบพิเศษยังไง
เออใช่ความพิเศษ
ก็ต้องต้องให้พี่แบร์อธิบายค่ะ
แต่ตอนย่าเห็นย่าวู้ไหม
รู้สึกเป็นแพททรงเหลี่ยมเลยนะ
คะ
มันแพทอะไรเป็นทรงเหลี่ยม
ทรงเหลี่ยมแปลว่าอะไรอะ
แต่ตอน
จริงๆพอตอนเราเห็นแหวนเราตกใจไหมโอ้โหมันแบบแสบตาไหม
เห็นที่หลังด้วยค่ะ เห็นหลังจากที่ทุกคนแบบแบบ
อ่า
มาแล้ว ก็คิดว่าแบบอู้เต็มนิ้วดีเนาะ
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้คือแหวนขอแต่งงานหรือว่าขอหมั้น
อันนี้แหวน
แหวนมั่น
แหวนมั่นมั่นค่ะ
หมั้นก่อนแสดงว่าแต่งงานก็จะต้องมีอีกวงหนึ่ง
ไม่ติด
ถ้ามีก็ไม่ติดเออ
คะ ไม่รู้อันนี้ต้องถามพี่แบร์ค่ะแม่บอก
แสดงว่านี่แหวนหมั้นก็ใหญ่กว่านี้แสดงว่าแต่งงานก็ต้องใหญ่กว่านี้
ไม่เอาแล้วนิ้วนิ้วนิ้วหนูเล็กค่ะ ถ้าเกินนิ้วจะไม่กล้าใส่แน่นอน
แล้วแล้วนอกจากการสวมแหวนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีพิธีหมั้นแบบจริงจังไหมอะคะย่า จะมี
พิธีหมั้นหรือพิธีสู่ขอจากผู้ใหญ่เป็นแบบว่าเป็นพิธีแบบว่าที่เป็นทางการอะไร
เหมือนพี่แบร์คุยกับแม่ไว้แล้ว
อ๋อก็คือดีลกับครอบครัวเราแล้ว
ไม่รู้อ่ะหนูไม่ไม่แน่ใจเรื่องพิธีการค่ะ
แล้วแล้วอย่างก่อนหน้านี้แบบครอบครัวรู้ไหมฮะอย่างครอบครัวฝั่งเรา
รู้ค่ะ ทุกคนรู้หมดเลย
ความลับ
คือจริงๆเพื่อนๆทุกคนน่ะเก็บความลับได้ดีมากต้องตบมือให้เลย เพราะว่าเหมือนพี่แบร์เตรียมงานนี้ไว้ประมาณ หก เดือนแล้วค่ะ
เออหลังหลังจากช่วง
ตั้งแต่ต้นปี
หลังจากช่วงเหตุการณ์ที่มันผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะ คุยอะไรกันกับพี่แบร์ บอกอะไรกัน
เราเราถามกันว่ารู้สึกแปลกไหมรู้สึกแบบเปลี่ยนไหมเพราะว่าคบกันมานานมากๆสิบสองปีใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่า ก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะรู้สึกว่าแบบมั่นคงขึ้นรู้สึกว่าแบบรักมากขึ้น
ความรู้สึกความรู้สึกของเราก็คือมั่นคงขึ้นเลย
Yeah.
สำหรับย่า moment อย่างนี้ย่าอาจจะฝันมาตลอดแล้วพอมันเกิดขึ้นจริงรู้สึกว่ามันเหมือนหรือต่าง ในที่เราคิด
โอ้ต่างค่ะ จริงๆในใจแบบอยากจะพูดอะไรด้วยซ้ำค่ะอยากจะแบบขอบคุณเขาอยากจะแบบบอกว่า like like ดีใจมากๆแต่พูดแล้วไม่ออกกรี๊ดอย่างเดียวค่ะ
ไม่งั้นวันนี้พูดเลยก็ได้พี่อยากรู้ว่าถ้า
ไม่เอา
อยากรู้ว่าอยากจะยังไงเพราะสิบสองปีมันค่อนข้างยาวนาน
สิบสองปีก่อนเส้นทางเดินของเราสิบสองปีเลยนะความรัก
ค่ะก็ก็จริงๆก็ ถึงแม้ว่าตอนนี้มีแหวนแล้วแต่ว่าตั้งตั้งนานแล้วก็รู้สึกว่าว่าคนนี้คือใช่ตั้งนานแล้ว
แฟนๆก็แชร์คลิปขอแต่งงานในละครดวงใจอัคนีแล้ว
อ๋อ
ชีวิตจริงเป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้ยในละครมันไม่ไม่มีอะไรที่เหมือนชีวิตจริงเลยค่ะใช่ค่ะ
แล้วทำไมเพื่อนๆต้องร้องเพลงนั้นนะย่าเพลงเพลงที่ทุกคนร้องพร้อมกันอะไร
ไม่รู้ค่ะไม่พี่พี่แบร์พี่แบร์สั่งไว้ค่ะ
ต้องไปถามพี่แดน
จริงๆเรามีคุยกับคิมไหมเพราะว่าคิมเขาออกมาขอโทษเราที่ไม่สามารถ
ที่ขอลบหน้าเราสอน
เออ
เออที่ไม่อยากคุยกับเราที่ต้องโกหกเราที่ไม่กล้าพูด
เออ
กลัวกลัว
ไม่นะคิมร้องไห้ใหญ่เลยอะ
แต่ช่วงนั้นสังเกตว่าคิมพยายามเหมือนหลบหลบหน้าเราไม่อยากจะคุยกับเราอะไรเงี้ย
ก็เจอกันบ่อยมากเลยนะ
แต่ว่าเรา
เขาเป็นคนโกหกไม่เก่งแล้วเหมือนเขาแบบ
เขากลัวกังวลว่ากลัวจะหลุดอะไรเงี้ย
ไม่นะคะจริงๆเท่าที่ทุกคนเล่าให้ฟังอ่ะคิมเป็นคนที่แบบควบคุมสถานการณ์ได้ดีสุดทุกคนบอกว่าคิมดุมากบอกว่า sit down คานเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
คิมเป็นคนควบคุมทุกคน
แต่ในในโซเชียลน้องยาย่าก็ค่อนข้าง ออกโพสต์เยอะเหมือนกันต้องมีความ
จริงๆเหลืออีกเยอะมากเลยค่ะ
หลายคนแซวแล้วค่ะแบบคลั่งรักมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้เราพร้อมแล้วที่จะแบบไป step ใหม่นะดิ
ค่ะแต่ก็ยังยังไม่ได้คุยต่อว่า
plan plan ไว้บ้างหรือยังพี่ย่าว่าใครในใจคร่าวๆว่าเออวันแต่งต้องไหนต้องโฟกัสวันแต่งแล้วนับจากนี้
ยังยังเลยค่ะน่าจะสักพักใหญ่
อีกสักพักเลยใช่ไหม
แซวว่า
อาจจะเป็นปีปีหน้าไหมหรือยังไง
แน่นอน
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าแต่ว่ายังไม่รู้ค่ะยังไม่ยังไม่ได้ plan กัน
กำลังใจลด feedback ล้นหลามมากน้องย่ากดไลค์คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเห็น
ค่ะ ก็ทุกคนก็บอกว่า finally finally กันใหญ่เลย
คนทั้งประเทศร่วมยินดีกับเราไปหมดเลยทั้งประเทศตอนนั้นที่นาทีตอนนั้น
ขอบคุณมากๆค่ะพวกเราก็ดีใจมากๆเลย
ไม่งั้นถามย่าว่าย่ารู้สึกไงว่าสิบสองปีความรักเรามาอยู่ในสายตาคนทั้งประเทศมันมีมุมอึดอัดหรือมีรู้สึกไงที่คนจับตามองแล้วลุ้นไป
อืม ไม่ค่อยค่ะไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันหรือว่ารู้สึกแบบ ว่ามีคนจ้องตาจ้องมองเราตลอด เพราะว่า relationship ของย่ากับพี่แบร์เราเริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อนกันก่อนค่ะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างค่อนข้างชิล แล้วก็เป็น relationship ที่เราพูดมากกว่าหนึ่งคำในการอธิบายความรู้สึกตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจแล้วเราจะอยู่บนหน้าเดียวกันตลอดเวลา
จริงๆมันรักตั้งแต่ดวงใจอัคนีเลยไหมเนี่ยเริ่มเป็นแฟนกันเพราะพี่
โอ้ no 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 หลังจากนั้นค่ะ
หรือเกมร้ายเกมรัก
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเรื่องมาตอนนั้นใช่ไหมจากความรู้สึกจากเพื่อนแล้วกลายมาเป็นความรู้สึกว่าดีๆต่อกัน
ฟ้าก็ใส่ชม
ประมาณนั้นมั้งคะประมาณน่าจะใช่ค่ะ น่าจะใช่
เออหลังจากนี้ถ้าต้องร่วมงานกันหรือเล่นละครด้วยกันมันจะเขินยิ่งกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไง
โอ้เต็มที่เลย ไม่รู้ค่ะ ต้องต้องลองดูค่ะ
อ่ะบอกอะไรกับ เอฟ ซี หน่อยไหมคะ Finally เนาะ
ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทางย่ากับพี่แบร์มานะคะ ก็ตอนนี้พวกเราก็มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ยินดีให้กับพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะ